On holiday ไปเที่ยวพักผ่อนวันหยุดกัน เพื่ออะไร Why do people go on holiday? นั่นสิ Why ทำไม ทำไมคนเราถึงไปเที่ยวพักผ่อนกัน เขาก็ว่ากันว่า not have a care in the world ไม่ต้องกังวลใจอะไรทั้งสิ้น ทิ้งบ้านทิ้งงานไว้ข้างหลัง ขอ enjoy life, enjoy the moment ใช่ไหม แล้วก็ to visit interesting places ได้ไปเที่ยวไปชมสถานที่เราชื่นชอบ ซึ่งแต่ละคนก็ชื่นชอบไม่เหมือนกัน บางคนชอบชายทะเล beaches บางคนชอบเมืองใหญ่ๆ city บางคนชอบชนบท countryside ที่จะพูดถึงวันนี้เป็น road trip holiday road trip คือการเดินทางไปบนถนน road trip trip holiday ขับรถไปตามสถานที่ต่างๆ เองมีอิสระในการเที่ยวสูง เขากล่าวถึง holiday ของเขาว่า Once on holiday I drove up a muddy dirt road in a forest. Once ครั้งหนึ่ง on holiday ในการไป holiday ของฉัน dirt road ก็คือถนนลูกรัง a muddy dirt road ถนนลูกรังที่เฉอะแฉะไปด้วยโคลน I drove up ฉันขับขึ้นไปบน a muddy dirt road นี้ in a forest ในป่าแห่งหนึ่ง เขาไม่ได้เจาะจงว่าเป็นป่าที่ไหนนะคะ After about 15 minutes, I got stuck in the mud. I just couldn't move. After คือหลังจาก about โดยประมาณ คือหลังจากขับไปได้ประมาณ 15 minutes 15 นาที I got stuck in the mud. Got stuck ติดอยู่กับที่ ขยับไม่ได้ in the mud ในโคลน mud คือโคลน ฉันติดหล่มโคลน I just นี่เพื่อเน้นว่าใช่แล้ว couldn't move couldn't ก็คืออดีตของ can couldn't คือแปลว่า impossible ใช่แล้วฉันขยับไปทางไหนไม่ได้เลย เย้ After trying all sorts of things, I put an old blanket under the wheels and drove out over that. After trying Trying มาจากคำว่าคำกริยา try แปลได้ทั้งสองอย่างว่าพยายามทำและลองทำ ที่ต้องเติม ing ก็เพื่อที่จะทำให้กลายเป็นคำนาม noun เพราะ after เป็น preposition คำที่ตามมาจะต้องเป็น noun เท่านั้น After trying ก็คือหลังจากพยายามลองทำ all sorts of things all sorts of things ก็เหมือนกับ all kinds of things หลายๆสิ่งหลายๆอย่าง คือหลังจากพยายามลองทำหลายๆสิ่งหลายๆอย่างแล้ว แล้วก็ unsuccessful ไม่สำเร็จ เขาก็เลย put an old blanket put เอาวาง คือเอาไอ้ an old blanket น่ะผ้าห่มผืนเก่าๆ วาง under the wheels under นี่คือใต้ เขาสอดเข้าไปใต้ล้อรถทั้งสี่ที่ทำได้ก็เพราะว่ามันเป็นโคลน and drove out over that. That ในที่นี้หมายถึง blanket นะคะ ก็คือเขาขับรถขึ้นไปบนไอ้ old blanket นั่นน่ะ ออกมาจากหล่ม out of the mud. ขอบคุณนะคะที่ให้ความสนใจ ถ้ามีอะไรสงสัยให้ถามมาในคอมเมนต์ได้ Bye bye for now.